ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆค่ะ เก่าบ้านๆเลยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ เรามารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ เป็นเหล็กที่สวยงามมากค่ะ ด้ามและกัน แห้งนะคะ สวยงามค่ะ สันหนานะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ มีตะกรุดอยู่ที่สันนะคะ มีดหลวงพ่อรุ่งค่อนข้างจะหายากนะคะ นานๆจะได้มาเล่มหนึ่งนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ท่านไหนที่ศรัทธามีดหลวงพ่อรุ่ง ก็ทักทายเข้ามาที่ 063-139-4897 นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ สันก็หนานะคะ ค่ะ ไม้ก็เป็นไม้พยุงนะคะ ซึ่งเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ค่ะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ